จงอย่าค้นหานักเรียนที่เป็นอัจฉริยะ แต่จงหันกลับมาค้นหาอัจฉริยะในตัวนักเรียนแต่ละคน แล้วส่งเสริมเขาให้เป็นแฟนพันธุ์แท้ตามแนวทางที่เขาถนัดและสนใจ
ดร.วิสุทธิ์ไม่เคยเลยที่จะ ค้นหาอัจฉริยะในตัวคน ที่วิชาชีวิตนี่ถ้าเราได้อย่างนี้ไหมเขาชอบเขาเชื่อเขาช่วย และชุมชนบ้านเราก็จะได้หกดีเราจะได้เปลี่ยนแปลงชุมชนสังคมของเรา
ค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็ได้ความรู้จากท่านนายกนะคะ ที่มาให้ความรู้ของพวกเราในหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ
4 ทอค่ะ คือต้องทำทุ่มเทมีเทคนิคมีทักษะนะคะ3ชอค่ะชอบชอบเราค่ะ เชื่อค่ะ ช่วยค่ะ6ดีนะคะ มีจิตดี สังคมดี เศรษฐกิจดี วัฒนธรรมดี การศึกษาดี และเป็นคนดีค่ะ
ผสมผสานกัน และทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน
สวัสดีครับ อย่างจะดีขึ้น อยู่ที่ตัวเรา
ก็ท่านให้ บริหารแบบวัดนะครับเรียน
ข้อคิดที่ได้จากการบริหารแบบวัดก็คือ วัดไม่มีงบประมาณจากส่วนกลางมาให้ แต่สามารถสร้างโบสถ์ราคา100 ล้านได้
ทุกแห่งคือการเรียนรู้บริหารงานแบบ10 ทิศ บริหารปัญญาคือหลักของชีวิต ทำงานแบบซกเล็ก
ซกเล็กเป็นอาหารประจำถิ่นของภาคอีสาน และการที่จะปรุงซกเล็กออกมาแซ่บอร่อยหรือนัวนั้น เครื่องปรุงแต่ละชนิดจะต้องทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างเหมาะสม เช่นว่าพริกก็ทำหน้าที่เผ็ด น้ำดีทำหน้าที่ขม ปลาแดกทำหน้าที่แซ่บนัวอะไรอย่างเงี้ย ข้อคิดที่ได้จากการทำงานแบบซกเล็กก็คือ การบริหารงานในองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นหรือระดับประเทศชาติ บุคลากรทุกคนในหน่วยงานจะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดี และทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเหมาะสม จึงจะส่งผลทำให้องค์กรบริหารงานได้ออกมาอย่างแซ่บอร่อยและนัวดังนี้เป็นต้น
เศษอาจารย์ถวิลแสงสุขวาวนะครับ ผมได้มาพูดเรื่องวิชาพื้นฐาน การดำเนินชีวิตและบทบาทหน้าที่ของตนเองในการ ใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ
โอกาสให้ตัวเองได้มีโอกาสในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ
นับว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ายิ่งสำหรับวันนี้นะครับ ที่เราได้มีโอกาสรับฟังประสบการณ์ตรงจากผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการพัฒนาชุมชนมาตลอดกว่า 60 ปี และในโอกาสนี้ท่านก็ยังได้รับการคัดเลือกเป็นผู้นำชุมชนเป็นนายกเทศมนตรีถึง 3 สมัย เมื่อนักศึกษาได้ฟังแล้วก็ต้องคิด จดจำนำสู่การปฏิบัติ จึงจะเกิดผลดีต่อตนเองและสังคมในอนาคตต่อไป
ท่านนายกนะคะหรือว่าคุณพ่อนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกหนูนะคะ ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย เรียนเชิญผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ เข้าชมภาพยนตร์การกุศล เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในโรงเรียนขนาดเล็กตามชนบท